สวัสดีครับท่านผู้ชม เมื่อวันที่ 24 สิงหาคม ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ ได้เปิดตัวขีปนาวุธชนิดใหม่ที่ผลิตเองภายในประเทศ เนื่องในวันคล้ายวันครบรอบวันประกาศอิสรภาพ ซึ่งเซเลนสกี้ได้ยืนยันถึงการทดสอบขีปนาวุธดังกล่าวกับเป้าหมาย และมันประสบความสำเร็จ โดยไม่ได้ให้รายละเอียดครับว่า พวกเขาใช้มันกับเป้าหมายสถานที่ใด ซึ่งแอดมินก็พยายามไปเสาะหาสืบค้นถึงรายละเอียดของขีปนาวุธรุ่นใหม่ของยูเครนที่ชื่อ Palianytsia โดยชื่อดังกล่าวว่ากันครับว่า หากไม่ใช่คนยูเครนก็ยากที่จะอ่านออกเสียงถูกต้องโดยเฉพาะชาวรัสเซีย ดังนั้นคำคำนี้จึงถูกใช้เป็นสื่อถึงการต่อต้านการรุกรานจากรัสเซียด้วย ขีปนาวุธ Palianytsia มีการเปิดเผยเป็นคลิปวิดีโอ แสดงถึงอาวุธที่ยูเครนผลิตขึ้นเอง ใช้โจมตีตอบโต้ฝ่ายรัสเซีย โดยเฉพาะขีปนาวุธแบบดังกล่าว ยูเครนระบุว่ามันคือ Long Range Rocket Drone มีความยาว 5 เมตร ปีกกว้าง 3 เมตร ติดตั้งหัวรบหนัก 1,100 ปอนด์ ในช่วงต้นของการออกตัว ขีปนาวุธจะใช้จรวดเชื้อเพลิงเหลว หรืออาจจะเป็นเชื้อเพลิงแข็ง ซึ่งคล้ายกับเครื่องยนต์ที่ใช้ในขีปนาวุธพิสัยไกล เป็นตัวเร่งความเร็ว จากนั้นจะใช้เครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตในการเดินทาง มีการคาดการณ์จากผู้เชี่ยวชาญว่ามันอาจเดินทางด้วยความเร็วกว่า 800 ถึง 900 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งแตกต่างจากโดรนแบบ Shahed-136 ของอิหร่าน ที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปมีความเร็วที่ 100 ถึง 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และแม้จะถูกอัปเกรดเป็นโดรนเครื่องยนต์เจ็ตก็ทำความเร็วได้เพียง 400 ถึง 500 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้ง่ายในการสกัดกั้น ส่วนในด้านพิสัยนั้น ยูเครนเคลมว่ามันมีพิสัยที่ 750 กิโลเมตร และคาดว่ามันจะถูกพัฒนาให้มีพิสัยที่เพิ่มขึ้นไปอีก ซึ่งการออกแบบอาวุธดังกล่าว ถือว่าเป็นวิธีที่ชาญฉลาดครับ เนื่องจากการผสมผสานเทคโนโลยีของเครื่องยนต์แบบไฮบริดทั้งสองแบบเข้ากันทำให้การส่งขีปนาวุธดังกล่าวไปยังเพดานบินที่สูงทำได้อย่างรวดเร็ว จากนั้นมันเดินทางด้วยเครื่องยนต์เจ็ตที่มีความเร็วถึง 800 ถึง 900 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้เมื่อเรดาร์ของศัตรูตรวจพบ ฝ่ายตรงข้ามจึงมีเวลารับมือกับขีปนาวุธดังกล่าวได้สั้นลง นอกจากนี้มันยังเลือกที่จะใช้แรงโน้มถ่วงเพื่อเพิ่มความเร็วขึ้นไปอีก และสร้างแรงมหาศาลเมื่อกระทบเป้าหมายหรือ Impact เป้าหมาย กล่าวคือมันสามารถที่จะโจมตีเป้าหมายขนาดใหญ่ อาจจะเป็นป้อมปราการคอนกรีตเสริมเหล็ก หรืออาจจะเป็นเป้าหมายสะพานและอื่นๆ นอกจากนี้ครับ มันยังสามารถเลือกที่จะอยู่ในโหมด cruise missile คือบินในระดับเพดานบินต่ำเพื่อหลบหลีกจากการตรวจจับจากเรดาร์ของฝ่ายศัตรู โดยในโหมดนี้คาดว่าขีปนาวุธจะทำเมื่อเข้าใกล้เป้าหมายทำให้ยากที่จะป้องกัน การประกาศความสำเร็จของขีปนาวุธ Palianytsia ยังเป็นสัญญาณการลดการพึ่งพาอาวุธจากต่างประเทศ ที่มีข้อจำกัดในการใช้อาวุธ เช่น ขีปนาวุธ ATACMS ขีปนาวุธ Storm Shadow เป็นต้น นั่นจะเป็นเครื่องบ่งบอกครับว่า นับจากนี้ไปยูเครนจะมีอิสระในการเลือกเป้าหมายในรัสเซียเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะเป้าหมายที่เป็นสนามบินครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ